แล้วก็อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญนะครับใจกลางเมืองอย่างสยาม ปีนี้ก็อุ่นหนาฝาคั่งนะครับไปด้วยผู้คนที่มาร่วมนับถอยหลังก้าวเข้าสู่ปี 2560 นะครับเริ่มกันที่งานสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธพุทธศักราช 2560 ซึ่งได้เหล่าศิลปินจากค่าย True Fantasia รวมทั้งศิลปินจากค่าย I Am และ The Voice Kids นะครับมาร่วมขับกล่อมบทเพลงพระราชนิพนธ์ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการสวดมนต์ข้ามปีครับ
ก็พวกเรานะคะก็ถือว่าเป็นตัวแทนจากค่าย True Fantasia นะคะแล้วก็ค่าย I Am ที่มาร้องเพลงนะคะรำลึกถึงท่านทั้งเพลงพระราชนิพนธ์แล้วก็บทเพลงความหมายดีๆที่ประชาชนชาวไทยได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆเป็นวันที่วันสุดท้ายของปีด้วยแล้วก็มาร้องเพลงให้ท่านด้วยค่ะขอให้ทุกคนที่ฟังอยู่ที่ดูอยู่นะคะมีแต่ความสุขความเจริญค่ะสิ่งที่ไม่ดีทิ้งมันไว้ในปี 2016 นะคะเริ่มต้นใหม่เราทำดีอย่างที่ในหลวงท่านรัชกาลที่ 9 สอนเอาไว้ว่าทำดีเป็นเรื่องยากแต่ต้องทำนะคะ